ยอมใจเมียหลวงหนิงปณิตาเผยนาทีเผชิญหน้าสาวมือที่ 3เรียกได้ว่าหลังจากที่หนิงปณิตาได้ยื่นฟ้องบุคคลที่ 3 คู่กรณีได้เดินทางมาที่ศาลและได้ไกล่เกลี่ยพูดคุยกันโดยอีกฝ่ายได้ลงคลิปขอโทษเป็นเวลา1 ปีล่าสุดหนิงได้ออกมาเปิดใจถึงนาทีเผชิญหน้าสาวมือที่ 3 ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ว่า มีโอกาสเจอหน้ากันครั้งแรกเป็นยังไงณวินาทีแรกเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่รู้สึกอะไรความรู้สึกมีอยู่แล้วแหละโกรธมันมีแต่เรารู้สึกว่าจะโกรธต้องมีสติตลอดต้องสั่งตัวเองให้ใจเย็นและมีเหตุผลตอนเจอเขาก็มือสั่นนะแต่พอหายใจเข้าออกมีสติใจเย็นทุกอย่างกำลังจะดีแล้วก็อยู่ในภาวะที่เราควบคุมได้มีจังหวะพีคปะทะคารมกันด้วยไม่เรียกว่าปะทะคารมพอศาลท่านเมตตาให้เราได้ไกล่เกลี่ยกันก็เป็นจังหวะที่เรากับเขาได้เผชิญหน้ากันพูดคุยกันครั้งแรก แน่นอนว่าการพูดคุยกันครั้งแรกเราก็อยากพูดในส่วนของเราว่าเรารู้สึกยังไงเราก็พูดกับเขาว่าขอโทษนะที่พูดทั้งหมดเรามีระยะเวลาพูดสั้นมากเราพูดชัดๆตรงๆไม่ต้องแปลแล้วหนิงเป็นคนแบบนั้นหนิงขอแค่อย่างเดียวกับการเคลียร์กันให้สำเร็จและแยกย้ายจากกันไปด้วยดีมันต้องมาจากพื้นฐานที่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณผิดก่อนถ้าคุณรู้สึกว่าคุณผิดมันก็จะไปในทิศทางที่ควรจะเป็นไปได้ซึ่งยอมรับว่าน้องทำได้ดีพอสมควร แล้วพอเขาทำได้ดีพอสมควรมันทำให้เราเปิดใจที่จะรับฟังอีกหลายๆคำที่เขาจะพูด แต่ถ้าเขาทำตรงนี้ไม่ได้มันก็ทำให้เราไม่เปิดใจฟังเขาเรื่องมันก็จะไม่จบถูกไหมก็ต้องไปอย่างนี้เรื่อยๆต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมที่จะเป็นคนฟังในฐานะที่รู้จักหนิงมานานตอนแรกคิดว่าโหดดุแต่จริงๆเป็นคนใจอ่อนและใจเย็นมากเมื่อวานก็เป็นอีกครั้งพอเขาร้องไห้ขอโทษแม่ก็ใจอ่อนให้อภัยเขาเลยทำไมถึงเห็นใจเขาเป็นคนเห็นน้ำตาคนไม่ได้นี่คือจุดอ่อนของเราแต่บนความที่ไม่ได้เรียกว่าให้อภัยหรอกเรียกว่ายอมเปิดใจยอมฟังคนอื่นบ้างเพราะปัญหาทุกปัญหาเวลาเกิดต้องฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรพอเขาพูดมาเราก็บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งนี้คุณต้องการแบบนี้อย่างที่เขาบอกว่าเขาโดนผู้ชายหลอกเราก็บอกว่าไม่หนิงไม่ได้เข้าข้างจินอย่าคิดว่าการที่บอกว่าไม่คือหนิงเข้าข้างจินแต่มีคนเตือนคุณนี่ ถ้ามีคนเตือนคุณคุณต้องรับฟังแล้วคุณจะบอกว่าโดนหลอกไม่ได้เพราะมีคนเตือนคุณคุณต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่าคุณไม่ฟังใครถ้าไม่ฟังใครแล้วรู้ว่าเขายังไม่ได้เลิกกับครอบครัวเขาแสดงว่าคุณผิดแต่ถ้าคุณฟังคุณออกไปเลยนะแต่นี่คุณไม่ฟังแต่ถามว่าเขาโดนหลอกจริงไหมเขาก็อาจจะโดนการพูดเหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์ไปเราก็ต้องเปิดใจฟังตรงนี้ตรงนี้เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเห็นใจเขา